นั่งภาวนา นั่งภาวนานี้ให้ นึกอยู่เสมอว่า เราจะต้องนั่งภาวนาให้ได้มากที่สุด เพื่อจิตใจจะได้สงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา ใจตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาเรียกว่าได้บุญตลอดเวลา ใจฟุ้งซ่านรำคาญนั้น ใจคิดออกไปภายนอก ส่วนมากมักจะได้บาป บาปนั่นเป็นตัวอย่างไรคือว่าจิตมันไม่อยู่ในกรรมฐาน มันเป็นบาป ถ้าจิตอยู่ในกรรมฐาน พิจารณาอยู่ในผม บนศีรษะของตนให้รู้ว่า ผมนี้ คนหลงคนพาลคนไม่รู้ก็ว่า เป็นของสวยของงาม พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านเห็นว่า เป็นสิ่งปฏิกูลโสโครก ไหลออกมาจาก น้ำเลือดน้ำเหลืองภายในหนังศีรษะนั่นแหละ แล้วเมื่อยังเด็กก็สีดำ เมื่อแก่ก็สีขาว นั่นก็เป็นของน่าเกลียดอันหนึ่ง ซึ่งผมทั้งหลายนั้น การเหม็นสาบเหม็นคาวของผมนี้ ก็มากมาย ถ้าเราไม่คิดไม่อ่านก็มักจะเห็นว่า ผมสวยผมงาม ความจริงไม่มีสวยงาม เมื่อร่างกายของคนเราที่มีปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ห่อหุ้มไว้ซึ่งสิ่งปฏิกูลโสโครกต่างๆ ถ้าไม่มีหนังห่อหุ้ม ชีวิตมนุษย์ก็เป็นอยู่ไม่ได้เลือดไหลออกหมดก็ตาย แล้วหนังนี้มันก็หล่อเลี้ยงให้ผมให้ขน ไหลออกมาให้เราดู ว่าธาตุแท้มันไม่ใช่ของสวยของงาม เป็นปฏิกูล น่าเกลียดน่าหน่าย ใครจะดัดแปลงแก้ไขอย่างไรก็ช่างเถอะมันก็อยู่ในขั้นปฏิกูลโสโครกอยู่นั่นแหละ ถ้าลองบุคคลผู้นั้นตายลงไป ผมนี้ก็จะแสดงปฏิกิริยาออกมาทีเดียว ว่าเมื่อร่างกายตายเมื่อใดเวลาใดผมก็จะต้อง เพิ่มความสกปรกเหม็นสาบเหม็นคาเข้าไปอีก แม้เวลาเขาจัดศพ เอาดอกไม้ของหอมไปประดับประดา เสียสวยสดงดงาม ธาตุแท้ในภายในหีบห่อ หรือในโลงนั้นเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ ถ้าสมณะนักบวชเรายังไม่ได้ไปพบ ด้วยตนเอง ที่ว่าศพหลายๆวัน สี่วันห้าวัน จึงได้เผานั้นก็ไม่รู้สึกยังไง แต่ผู้ที่ได้ไปพบปะศพแบบนั้น พอเปิดฝาหีบเท่านั้นแหละ น้ำมันจะครึ่งโลง เต็มไปหมด แมลงวันไม่รู้มันมาจากไหน ใครก็ไม่ได้ไปเชิญเชิญมันมา เพราะเหตุใดก็เพราะว่า ร่างกายมนุษย์คนเหล่านี้เป็นปฏิกูลโสโครก แมงวันนั่นมันชอบของเน่า ของเหม็น ไม่ชอบของหนอของหอม ของเหม็นเท่าไรก็ชอบบินมา เต็มหมดละสบงจีวรพระเณรไปชักบังสกุลมันก็มาจับ เต็มไปหมด แล้วถ้าศพขนาดนั้น กลับมาถึงวัดแล้วจะต้องได้ทักผ้าจีวรใหม่ มันเหม็นเป็น ศพผีตายอยู่ในผ้าจีวรมันโดดเข้าไว้ แล้วจมูกคนเรามันก็โสดเอาลมหายใจ ถ้าไปปิดจมูกไว้มันก็ จะตายเป็นผีที่สอง จำเป็นต้องดมอยู่นั่นแหละ กว่าจะมาติกาบังสกุลแล้ว ดมซากศพเสียจน ไม่รู้ว่ากี่ กี่ลมหายใจ หลวงปู่ตื้อท่านฉลาดท่านไม่ไปกิน ไม่ไปกินข้าวไม่ไปฉันข้าว ในพวกที่ไม่เรียบร้อยทำให้กลิ่นเหม็น ท่านไม่ไปหลวงปู่ตื้อ ท่านกำหนดกรรมฐานโหว่าผีตายไม่ใช่ของสวยงามไม่ใช่ของหอม เป็นของเหม็นแต่มนให้ท่านไป กินข้าวเวลาศพอยู่บ้านท่านไม่ไป นั่นก็คือแสดงว่า ร่างกายมนุษย์คนเราในปฏิกูล บางคราวก็ เห็นว่าเขาทิ้งไว้ ไม้ที่เขาทำโลงใส่ศพไว้เป็นจำนวนปีๆเวลาเขามาเผาผีเขาก็เอาศพไปแล้วไอ้โลงนี่เขาก็ไม่เกี่ยวทิ้งไว้เลย ไปเอามาทำเตียงที่แรกว่าเอ๊ะมันถ้าจะดีมาทำเตียงนอนดีกว่า ทีนี้เอามาทำเข้า กลิ่นมนุษย์ที่มันเหม็นเน่าซึมอยู่ในเตียงในไม้ ไปนั่งเมื่อใดก็ได้กลิ่นเหม็นไปนอนเมื่อใดก็ได้กลิ่นเหม็น ดมซากศพผีอยู่ นี่แหละคือว่าร่างกายมนุษย์คนเรานะไม่ใช่ของหอมของเหม็น ถ้าใครไม่ ไม่เคยได้นอนเตียงผีตายแล้วก็ไม่รู้ หลวงปู่ได้ไปนอนแล้วได้เอามาทำเตียงนอน ตรงกรรมฐานดีเหมือนกัน เพราะว่าไปนั่งมันก็มีกลิ่นเหม็นขึ้นมาเป็นคาวเป็นคาว นอนมันก็มีกลิ่นเหม็นขึ้นมาเป็นคาวเป็นคาว อันกลิ่นเหม็นอสุภะน้ำหนองน้ำเลือดคนเรามันเน่าเหม็นนั้นมันไม่เหมือน ไม่เหมือนเนื้อสัตว์เนื้ออย่างอื่น มันเหม็นแบบไม่ชอบด้วยมัน คือร่างกายมนุษย์คนเรามันก็ดูจะชอบกันมันโดดกันได้ โดดเอากลิ่นเหม็นเข้ามาอยู่ในคนที่ไม่เหม็นเหม็นเป็นนำกันอีก ฉะนั้นร่างกายนี้พระพุทธองค์ท่านจึงสอนว่าให้กำหนด เป็นอสุภกรรมฐาน อย่าไปเห็นว่าสวยว่างามเหมือนชาวบ้าน เป็นของเปื่อยเน่าผุพังตั้งแต่ยังไม่ตาย ก่อนจะไปถึงวันตายนั้น ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย บางคนก็ เป็นโรคเปื่อยตามร่างกายเป็นเห็ดเป็นกลากเป็นเกลื่อน กว่าจะไปถึงวันตายก็เรียกว่า ปฏิกูลอยู่แล้วพอตายเข้าไปเน่า เลยไปไปตัวกันไปตามกันหมด ให้เอามาคิดมาอ่านให้มันดี สิ่งปฏิกูลเหล่านี้แหละถ้าหากว่าเอามาคิดมาอ่านมาภาวนา อาจจะเกิด พระกรรมฐานขึ้นมา พระสมัยครั้งพุทธกาล คือท่านไปได้ ได้ ได้กรรมฐานมาหลายภพหลายชาติแล้ว สมัยนั้น เวลาเพื่อนตาย ไปเผา เผาแบบโบราณไม่ใช่เผาแบบเตาสมัยนี้ในบ้านในเมือง ทีนี้ไฟมันไหม้เข้าไหม้เข้า ก็ยังเหลือแต่ท้อง น้ำมันไปรวมที่ท้อง อะไรอยู่ที่ท้องก็ไม่รู้เขาก็เลยเอาไม้เขี่ยไม้หยังถ่านไฟมันนั่นแหละ เลยเอาไม้ไปแทงท้องมัน น้ำมันก็แตกปุ๊ออกมา เลยพระองค์นั้นแต่ชาติก่อนก็ได้กรรมฐาน เอ๊ะเราว่าคนสวยคนงามมันไม่สวยงามดูเนี่ยมันน้ำเน่าออกมาเนี่ย มันละเกิดเกิดกรรมฐานขึ้นมา ได้อสุภกรรมฐาน ตั้งแต่นั้นมาเห็นคนก็เห็นอสุภกรรมฐานไปด้วย ตัวเองก็เป็นพระกรรมฐานเหมือนกัน ของเปื่อยของเน่าไม่น่าดู อย่างนั้นก็มี อสุภกรรมฐานนี้อย่าว่าไม่ดี ถ้าผู้ไม่เห็น ก็เป็นเรื่องยุ่งยากอยู่ แต่ถ้าผู้ใดนึกได้เจริญได้ว่า ตัวเราก็ดีตัวคนอื่นก็ตาม ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย ก็ก้อนอสุภกรรมฐานทั้งแท่ง ที่มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ทรงกินฟุ้งอยู่เสมอ แต่คนไม่พิจารณาก็สำคัญผิด คิดว่าเป็นของดิบของดี ฉะนั้นอสุภกรรมฐานก็ให้พากันเจริญ คราวหนึ่งไป จำพรรษาที่จังหวัดขอนแก่น สมัยนั้นป่าช้ามันก็เรียกว่า ยังไม่เป็นบ้านเป็นเมืองเหมือนสมัยนี้ พอดี ฟ้าฝนชนนาทาตกลงมาใหม่ คนในตลาดก็ไปอาบน้ำตามท่อ หลังคาไหลลงมาเกิดฟ้าผ่าเปี้ยงลงมา เลยผูกคนตายตั้งสองสามคน เขาก็เลยเอามาฝังไว้ป่าช้า แบบกระทันหัน ทีนี้ อาจารย์ของหลวงปู่นี่เรียกว่า ท่านอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม พอได้สามสี่วันอาจารย์ก็ไปคิดอย่างไรก็ไม่รู้ เอาพระเณรไปขุดขึ้น ขุดขึ้นมาเผาไฟ ถ้าจะได้บุญพ่องบุญว่า ก็ได้ ได้อสุภกรรมฐาน ขุดขึ้นมาแล้วก็มาใส่กองไฟ เขียวตื้อไปหมดมันยังบ่ทันเปื่อย มันสองสามวันยังไม่เปื่อย กำลังเน่า แต่ยังไม่ได้แตก หนังยังเหนียวอยู่ เขียวเหมือนเทาเนี่ยแหละมันเน่าเนาะ เหม็นก็บ่ต้องบอกละ <laughs> เต็มจมูกทุกองค์ ได้อสุภกรรมฐาน ถ้าได้มาสัก ศพหนึ่งมาเผาที่ถ้ำผาปอง เณรน้อยนี่ถ้าแบบผ้ามัดจมูกแล้ว กลัวเน่า นั่นแหละคือว่าร่างกายเนี่ยมัน บางคราวบางสมัยมันก็จำเป็นต้องดม ต้องทำ ครูบาอาจารย์เพิ่นทำเราจะไปหลบทางอื่นก็ไม่ได้ ก็ต้องดมเน่าไปตัวกัน นี่แหละอสุภกรรมฐานให้พากันนึกเจริญ อย่าไปเห็นว่าโลก ไม่ว่าโลกหญิงโลกชายให้เข้าใจว่าอันเดียวกัน ในตัวคนเรานี้จะเป็นร่างกายสังขารขึ้นมาเป็นชายก็ตาม เป็นหญิงก็ตาม ในธาตุที่มาผสมกันเข้าเป็นหญิงเป็นชายเป็นเราเป็นของของเรานี่มันก็ทั้งพ่อทั้งแม่ อยู่ในตัวของเรานี่แหละ อยู่ในก้อนอสุภกรรมฐานนี่แหละ ไม่มีใครสวยใครงามกว่ากัน สมมติโลกว่าสวยว่างามสมมติธรรมไม่มีสวยงาม อสุภังมรณัง ทั้งนั้นแหละ ถึงมันจะยังไม่ตายยังเด็กยังหนุ่มอยู่ก็เถอะไม่นานละ เดี๋ยวมันก็ทยอยตายไปทีละคนสองคน หมดไปสิ้นไปไม่เหลือ ลงท้ายที่สุดก็จะเห็นเป็นกองกระดูก ถ้าที่ไหนเขามีคนบ้านใหญ่ๆเมืองใหญ่ๆเผาแล้วกระดูกก็เอาไปไม่หมด จะเห็นกองกระดูกอยู่ในถ่านไฟไฟนั่นแหละขาวโพลนอยู่ เป็น ธุดงค์ข้อหนึ่งพระพุทธเจ้าทรง สั่งสอนไว้ว่า โสสนิกังคะ ไปเยี่ยมป่าช้าไปนอนป่าช้า เป็นอุบายภาวนา แต่พระเณร ชีตาพระขาวสมัยนี้นั้นมันมักจะไปคิดไปทางอื่น กลัวผีหลอกผีมันไม่มีมันตายที่บ้านเขาเอามาป่าช้าทีหลัง ถ้าผีมีมันก็อยู่บ้านหมดแล้ว มันไม่มาป่าช้าเองได้ ให้เอามาคิดมานึกให้เข้าใจว่าร่างกายมนุษย์ จะเป็นคนไทยคนลาว เจ๊กจีนหินหีฝรั่งมังค่าอันใดก็ตาม ตายแล้วมันเน่าเท่าๆกัน เมื่อยังไม่ตายเนี่ยมันดิ้นรนวุ่นวาย ที่สุดจิตใจมนุษย์ วุ่นวายที่สุดนะอยากได้อยากดีอยากเป็นอยากมี ทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนก็ ตายเพราะความอยาก ตายเพราะความอยากได้อยากเป็นอยากมี ยังไม่ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ตายเสียก่อนเพราะว่ามันทุกข์มันร้อนในใจ เหตุนั้นผู้ภาวนาในทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะคือผู้มาบวช มาเรียนแล้วให้พากัน เอาใจห่างออกจาก อารมณ์ที่ว่าสวยว่างามไม่ได้ ให้มาเห็นว่า เป็นก้อนอสุภกรรมฐาน คล้ายกันก็ว่าเราเดินไปข้างทางจะเห็น เป็นกองอสุภะเขาบางคนมันไม่ไปไกลมันถ่ายไว้ข้างๆทางนั้น ถ้าเราไปเห็นก็ว่า เป็นอสุภะคือว่าไม่งามแท้ที่จริงมันออกไปจากตัวคนเราตัวเราด้วย เมื่อถ่ายออกไปแล้วว่าปฏิกูลมันอยู่ในท้องในไส้ในตัวเราเพราะว่าเป็นของดิบของดีอันนี้ก็คือไม่พิจารณา ถ้าพิจารณาดูแล้ว มันเต็มไปด้วยก้อนอสุภะ ร่างกายสังขารของเราไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายมันก็เท่าๆกันนั่นแหละ ต่อไปให้พากันรู้จักกำหนดอสุภกรรมฐาน เห็นคนก็ให้เห็นก้อนอสุภกรรมฐานไปด้วย เห็นคนก็ให้เห็นก้อนมูดก้อนโคตรในตัวไปด้วย เพราะมันเต็มอยู่ในร่างกายที่เราว่าสวยว่างาม จิตหลงที่มาสำคัญผิดว่าสวยว่างามน่ารักใคร่พอใจ อย่าไปเชื่อมันจิตนั้นมันจะเอาทุกข์มาให้ นำความทุกข์ความเดือดร้อนมาไม่มีที่สิ้นสุด ดูสัตว์โลกทั้งหลายเรื่องกิเลสของตัวเองนั่นแหละมันเป็นทุกข์เป็นร้อน ฉะนั้นจงภาวนากำหนดให้เป็น พระกรรมฐานเณรกรรมฐานแม่ขาวนางชีกรรมฐาน เป็นก้อนกรรมฐานอสุภกรรมฐาน ทั้งนั้น และจิตใจเราก็จะสบายนั่งสบายนอนสบายบวชได้ตลอด อายุเก้าสิบเก้าปีเหมือนหลวงปู่แหวนเพราะท่านกำหนดอสุภกรรมฐานได้ดี ว่าร่างกายของเราของเขาไม่ใช่ของสวยของงามท่านจึงอยู่ได้จนหมดลมหายใจ ในผ้าเหลืองได้ ฉะนั้นอสุภกรรมฐานก็อย่าไปพลั้งเผลอหลงลืมไม่ได้ ต้องกำหนดให้ได้ ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคาโยโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง